รุ่นพ่อยกที่ดินให้ทำถนนเข้าออกโรงพยาบาล รุ่นลูกปิดทางเข้าออก วันที่ 22 พฤษภาคม 2568 ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณทางเข้าออกของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านมะเกลืออำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ หลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่ว่ากำลังได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก จากการที่เส้นทางหลักที่ใช้สัญจรเข้าออกโรงพยาบาล ถูกเจ้าของที่ดินขึงลวดหนามปิดกั้น พร้อมติดป้ายห้ามผ่าน เนื่องจากเป็นที่ส่วนบุคคล โดยมีป้ายติดให้เปลี่ยนไปใช้ทางเข้าโรงเรียนวัดท่าเจริญพัฒนาที่อยู่ห่างออกไป 500 เมตรแทน โดยเส้นทางใหม่เป็นถนนดินแคบขรุขระมีน้ำขัง และรถยนต์ไม่สามารถสัญจรได้ ต้องอาศัยเพียงรถจักรยานยนต์ในการเดินทางเท่านั้นสำหรับเส้นทางเดิมเป็นถนนคอนกรีตที่ใช้เชื่อมต่อกับถนนสายหลัก ระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอก้าวเลี้ยว ซึ่งเปิดใช้ตั้งแต่ปี 2540 โดยชาวบ้านและผู้ป่วยได้ใช้เส้นทางหลักเข้าออกโรงพยาบาลมาตลอด กระทั่งเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 เจ้าของที่ดินซึ่งเป็นหญิง เจ้าของปั๊มน้ำมันในบริเวณใกล้เคียง ได้เข้ามาดำเนินการปิดกั้นพื้นที่ และอ้างกรรมสิทธิ์ในที่ดิน โดยระบุว่าเป็นมรดกตกทอดจากบิดา และได้ยื่นข้อเสนอ หากทางโรงพยาบาลต้องการใช้เส้นทางเดิม จะต้องซื้อคืนในราคาไร่ละ 1,500,000 บาท จากการสอบถามนางวาสินันท์ ผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านมะเกลือเปิดเผยว่า ผู้ป่วยที่มาใช้บริการในแต่ละวันมีจำนวนหลักสิบถึงหลักร้อยคน ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่ต้องมาตรวจสุขภาพและรับยาอย่างต่อเนื่อง การที่ต้องเปลี่ยนเส้นทางเข้าออกไปใช้ถนนดินทำให้ผู้ป่วยที่ใช้ไม้เท้ารถเข็นและอุปกรณ์ช่วยเดิน ต้องประสบความยากลำบาก เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้า ทางอบต.บ้านมะเกลือได้จัดรถกอล์ฟไว้บริการผู้ป่วย ตามจุดที่เข้าถึงได้ พร้อมประสานเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ลงพื้นที่ให้บริการประชาชน เพื่อคอยแนะนำเส้นทางและให้ความช่วยเหลือผู้ป่วย ทั้งนี้นายรณกรในอำเภอเมืองนครสวรรค์ สั่งการให้โรงพยาบาลและอบต.ประสานขอความอนุเคราะห์เจ้าของที่ดินแล้วแต่ไม่สำเร็จ จึงให้รวบรวมเอกสารหลักฐาน รายงานจังหวัดนครสวรรค์ทราบต่อไป และดำเนินการฟ้องศาลเพื่อขอให้ศาลคุ้มครองชั่วคราวก่อน หากศาลสั่งการเป็นประการใดจะปฏิบัติตาม จากนั้นจะฟ้องเรื่องภาระจำยอมต่อไป เพื่อให้เส้นทางดังกล่าวเป็นทางสาธารณะอย่างถูกกฎหมายต่อไป จบข่าว สวัสดีครับ